ยังมีอีกแล้วปรากฏอีกแล้วกรณีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยเนี่ยเขาชอบรีวิวไงทริป
อืม
วี ไอ พี ก่อนหน้านั้นเราเห็นใช่ไหมคะเน็ตไอดอลสาวเนี่ยมีตำรวจขับรถนำขบวนให้นะไปถึงเร็วเลยไปชลบุรีเนี่ยล่าสุดมาอีกแล้วคราวนี้นักท่องเที่ยวจีนแต่งตำรวจค่ะ
ครับ อืม
พอโลกออนไลน์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดตำรวจก็เลยชี้แจงแล้วแต่ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต่อไปนี้กันค่ะ
兄弟们，哎，多少人到泰国有练过这手的吗？有练过这手吗？以后啊，我来曼谷发展了，我让他们看看这儿的这儿的阿 Sir 都得带着理查德，就让他们带。
นี่
นี่
ให้ตำรวจบอกว่าให้บรรลุกันไปว่าตำรวจใส่อะไรนะริชาร์ดวิลเลอร์นะแต่ชุดพี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันเหมือนขอโทษนะเหมือนแต่งคอสเพลย์มากกว่าเพราะว่าการแต่งกายตำรวจอะคุณผู้ชมดูมันก็ไม่มันก็ไม่ตรงอยู่แล้วอะสำหรับตำรวจไทยอะนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
นี่แหละคือคลิปนี้เนี่ยตัวนักท่องเที่ยวจีนเขาก็โพสต์ลงโซเชียลในบ้านเขาเนี่ยนะคะทางเพจ Facebook ลุยจีนเนี่ยก็นำมาเผยแพร่ต่อหลายคนเนี่ยโอ้โหชาวโซเชียลวินานวิจารณ์กันสนั่นเลยนะคะแล้วก็ตั้งคำถามกันใหญ่เลยบอกเอ๊ะข้างหลังในคลิปซ้ายมือนั่นน่ะตำรวจไทยจริงๆใช่ไหม
อืม
ทำไมปล่อยนักท่องเที่ยวรายนี้มายืมใส่เครื่องแบบใส่ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์มีบริการเปิดประตูรถให้เขาด้วยไหนจะบริการขับรถรับส่งแล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์สำหรับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมันคือชุดเครื่องแบบตำรวจไทย ในคลิปเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเครื่องแบบที่นักท่องเที่ยวคนนี้ใส่เนี่ยคือถ้าไปดูดาวบนบาร์ดูสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะคะเป็นเครื่องแบบยศร้อยตำรวจเอก หรือผู้กองตำแหน่งรองสารวัตรนี่แล้วมีสัญลักษณ์ว่าผ่านหลักสูตรการอบรมนายตำรวจสัญญาบัตรแล้วด้วยเตรียมจะขึ้นเป็นพันตำรวจตรีและนั่งในตำแหน่งสารวัตรค่ะ ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอเห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็ชี้แจงค่ะบอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงถ่ายที่ไหนรายละเอียดเป็นอย่างไรถ้าเป็นตำรวจจริงเนี่ยต้นสังกัดจะไปตรวจสอบเองนะคะคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานก็จะทราบความจริงส่วนถามว่าผิดตามข้อกฎหมายใดหรือไม่ขอรอผลสอบก่อนค่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมถ้าไปดูตามพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เขาเขียนเลยว่าใครก็ตามแต่งกายคล้ายเครื่องแบบตำรวจหรือกระทำการทำให้ราชการตำรวจถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังหรือทำให้เกิดความเสื่อมเสียเนี่ยนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
ก็เวลาที่เรานำเสนอข่าวคนแต่งกายเลียนแบบตำรวจนะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยความผิดก็จะเป็นตามมาตรานี้เลยนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเช็คแล้วนะคะปรากฏว่าเจ้าของเครื่องแบบเป็นตำรวจจริงๆค่ะ
อืม
ยศร้อยตำรวจเอกรองสารวัตรฝ่ายควบคุมการฝึกศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษา ท่านก็ให้รายละเอียดบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเย็นวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง ตัวผมเองเนี่ยก็มีน้ำใจอยากจะ service mind ให้กับนักท่องเที่ยวจีน เขามากันสองคน เขามาซ้อมยิงปืน แล้วปรากฏไม่มีรถจะกลับ ผมก็เลยอาสาไปส่ง และนักท่องเที่ยวเห็นเสื้อผมอยู่ในรถ อยู่ดีๆหยิบมาขอใส่เป็นที่ระลึก ไอเราก็ไม่ได้ถือสาอะไร ไม่คิดว่าเขาจะไปโพสต์โซเชียล ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือไปเรียกรับเงินอะไร แค่เป็น service mind เท่านั้นค่ะ
Service mind เข้าใจได้ฮะช่วยเหลือนะฮะแต่แต่งกายแบบนี้ ไม่น่าจะนะฮะเพราะว่า
มีความผิดนะคะ
มีความผิดและที่สำคัญนะคือเป็นตำรวจด้วยการรักษาภาพลักษณ์ของตำรวจอ่ะเพราะว่าตำรวจที่อาจจะไม่พอใจก็มี
อืม